ว่าแม่กูเท่ากับม้าม่วง กูไม่ได้เคยว่าแม่กู กูนับถือแม่กูแบบสุดหัวกูเลยนี่ นี่ เอ้า กูจะกราบตีนแม่กูให้เบิ่ง เอาบ่
อันนี้หัวอีควาย มึงเหี้ยนะ
เออ
เออ ดูว่าเขาปกปิดดีแค่ไหนนะคะ ดู นี่ อ่ะ ดูเนื้อครีม นี่ ดู ที่หนูไทยเยอะ ที่หนูไทยเยอะ
โอ๊ย กูขายของ
skill แต่งหน้ากูเหี้ยเหมือนกันนะ
จะด่าให้ ใครบอกว่าพี่ใหม่แต่งหน้าไม่สวยจะด่า
เออ
ด่าใครด่าใหม่
นี่จึ้ง
ไหน
เนี่ย
ตามสไตล์จีน เออ มันจะเห็นผลส้ม ส้มส้มตรงหน้าชัด เห็นปะพอเวลายิ้มมันจะเห็นลูกส้ม เห็นปะนี่ พอเวลาผู้ชายหันมาแล้วเฮ้ย ว่าไงอ่ะ นี่ค่ะ
เอาปากกามาวงไม่เหมือนตรงไหน
มึงเหมือนมากเลยอ่ะ
สวบหยังยาย อีห่านี่ มาใส่สวบใส่เสิร์ฟหยัง เออ ตามหาล้อเล่นเก่งเนี่ย ล้อเล่น ซิโนฟาร์ม ตุยเข็มหนึ่ง เข็มแรกไม่ตุย
เออ ได้
เออ เกตาลีบัน มึงถือบอกเลยอีดอก มึงไปเห็นบอกหนูรัดอีดอก เกตาลีบัน แม่ มันว่าแม่เป็นเกตาลีบัน
มันหมดทั้งคู่อีดอก
อ๋อ มึงบอกไปทัวทีบเด้อ มันซีเรียสนะ มันจะมาว่าเกตาลีบันจังใดเอาผ้ามาพอกออก แม่กูเอาผ้าโพกหัวออกซื่อๆดอก
เออ ผิวพม่าในตาแหก
เออ อีพวกนี่มันดูถูกแม่กู มึงเอาขันห้ามาไหว้แม่กูนะ
อะไรนะ
ขันห้า
อ๋อ ขันห้า
เออ ขอขมานะแม่
เจ๊
แม่พากันกินเต่าตี มึงเต่าหยัง อีห่า มึงว่ากูกินยำเต่า ไผพามึงเอิ้นเต่า แม่ มันว่าเขากินเต่า มึงสิมาเต่าหยังอีดอก กูสิมากินเต่าหยัง มึงเบิ่งหาง เขาตัดหางผิดออก อีใดว่าเอิ่นเต่าเลยกูอ่านชื่อ อีห่าใดเอิ่นว่าอ่านกินเต่า แม่ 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 เบียร์ เบียร์ โอ้ย
อีสัตว์
เบียร์คนละยาม
เออ
ไว้
ทำไม
คนละยอ
โอ้ย อีหนุ่ม
เออ อีใดว่าเอิ่นเต่ากูจะอ่านชื่อมันบ่
กูว่าเราเอาอันนี้มาเป็นฐานไหม
เอาอะไร
เอาอะไร
สับปะรด เออ แม่เอาสับปะรด สับปะรดนี่ไหว้พระพิฆเนศมาเด้อ
โอ้โห
ไหว้พระพิฆเนศมา
เอิ้นเต่าเหรอ
โอ้ย อีใดเอิ่นเต่าอีห่านี่ อันปันที่แปลว่าโบ ขนมโบราณ อีห่า มึงฮู้จักบ่ ปลากระเบน กูกินแล้วกูจะเอาไปเฮ็ดกิบ
อีตาอินโทรศัพท์ไปดิ
เราอยู่กับดาวติ๊กต็อกนะ เข้มเหมือนคิ้วเลย ครูไพบูลย์ไปหากระต่ายเหรอ เขาจิฟ้องมึงเด้อ เขาเตรียมฟ้องอยู่นั่น ตัวละครลับ มึงมาเว้าเด้อ เนยแจมเด้อนี่ มึงอย่ามา
เออ
เออ
เนยแจมปะ
เออ เนยแจม
เออ
มึงเป็นเนยแจม
ล่าสุดเนยแจมแชร์ด้วยค่ะ
ล่าสุดนี้ก็พี่เนยพี่แจมแชร์นะ ล่าสุดคลิปที่บอกเนยแจมสิ ที่กูสะกิดอ่ะ นางแชร์นะ แจมลืม